เป็นเรื่องน่าดีใจนะครับ วาปีปทุมนะครับรถประหยัดทัวร์ตอนนี้วิ่งแล้วครับ เดี๋ยวพามาดูปลาหน่อย ปลากัดหม้อ ห่อไว้ในถุงห่อไว้ใน ในกระดาษนะครับ เพื่อแม่ปลาเห็นกันกัดกันนะครับ อยู่นิ่งๆหน่อยลูก หนังดีนะเนี่ย ดูแบบ หม้อมาเลเลยอะ ทำมาจากปลาเก่งเลยพวกนี้ แต่ตอนนี้น่าจะยังไม่มีเขี้ยว ปลาอายุยังน้อย